ขอบูชาคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้จะขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ กฎแห่งกรรม มีใครบ้างที่หนีพ้น หนีกรรม หนีไม่พ้นแน่ สักวันเขาต้องมาทวงคืน เวลานี้ใครจะมองเห็นเจ้ากรรมนายเวรบ้าง ฟังดูเหมือนว่าทุกคนมีเจ้ากรรมนายเวร แต่ตามความเป็นจริงนั้น ทุกคนเป็นทายาทของกรรมของตนเอง กรรมที่ได้กระทำแล้วในอดีต ย่อมเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดผลขึ้น ไม่ว่าจะเป็นผลที่ดีที่กำลังได้รับความสุขทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ก็มิใช่บุคคลอันบันดาลให้ แต่กุศลผู้นั้นได้กระทำแล้วในอดีต เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เห็น ได้ยิน ได้กลิ่น ลิ้มรส สัมผัสสิ่งที่ดีๆ ในการไหนๆ เวรทั้งหลายในโลกนี้ ย่อมไม่ระงับด้วยเวรเลย แต่ย่อมระงับด้วยความไม่มีเวร นะหิเวเลนะ เวลานิ สัมมันตีทะ กุทาจนัง อเวเลนัง จะสัมมันติ เอสะธัมโม สนันตโน ธรรมนี้เป็นของเก่า ทุกชีวิตที่เกิดมา มิได้มีเพียงชีวิตในชาติปัจจุบันนี้เพียงชาติเดียว แต่ก็เคยเวียนว่ายตายเกิดในภพต่างๆ นับชาติไม่ถ้วน เป็นอะไรต่อมิอะไรแล้วมากมาย เคยทำกรรมดี และกรรมไม่ดีไว้ ในภพชาติทั้งหลายเหล่านั้น ในบางภพบางชาติ เราอาจจะเคยพลาดพลั้ง ไปทำความทุกข์แสนสาหัส ให้เกิดกับผู้หนึ่งผู้ใดก็ได้ เจ้ากรรมนายเวร หรือผู้ที่ถูกเราทำร้ายนั้น อาจจะถูกอาฆาตจองเวร ติดตามทำร้ายให้เป็นการตอบสนอง และจะไม่จบสิ้น เว้นเสียแต่จะมีการเลิกผูกเวร โดยการอโหสิกรรมต่อกัน ก็จะยุติเพียงเท่านั้น พระพุทธองค์ทรงห้ามไม่ให้ผูกเวรกัน เมื่อต่างฝ่ายต่างผูกใจเจ็บกันอยู่ เวรก็ไม่สามารถระงับลงได้ แต่ถ้าหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลิกผูกเวรเสีย โดยการให้อภัย และก็แผ่เมตตาให้เสมอๆ เวรย่อมระงับลงไปในเวลาไม่นาน เรื่องที่จะได้นำมาเล่าให้ฟังต่อไปนี้ เป็นประสบการณ์ทางวิญญาณ ของท่านอาจารย์ทองทิวสุวรรณทัต มีเรื่องอยู่ว่า มีเศรษฐีคนหนึ่ง มีทรัพย์ประมาณเจ็ดหมื่น เขาครอบครองทรัพย์สมบัติอย่างไม่มีความสุข เพราะเขาเป็นคนอาภัพ ไม่มีบุตรธิดาเป็นเครื่องประโลมใจ จึงบนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสมอๆ ให้ได้มาซึ่งลูกหญิงชายก็ได้ นั่งนอนอยู่ด้วยความหวัง จนอายุย่างเข้าห้าสิบ เพราะปรารถนาบุตร จึงจำเป็นต้องเปลี่ยนตัวภรรยาเสียใหม่ โดยเข้าใจว่าภรรยาของตนเป็นหมัน เมื่อถึงคราวที่จะเสวยกรรมและหมดเวร วันหนึ่ง พอออกจากประตูบ้าน ก็ประจันหน้ากับชายคนหนึ่ง จึงได้ไต่ถามกันขึ้น ชายแปลกหน้าผู้นั้นบอกว่าจะมาหาเจ้าของบ้านนี้ และได้บอกว่าจะมาทวงหนี้ เอากับเจ้าของบ้านหลังนี้ ขณะกำลังตกใจอยู่นั้น ชายแปลกหน้าก็รีบเดินเข้าบ้าน ขึ้นบันได เข้าห้องโน้น ลงบันไดนี้ แล้วหายไปหลังบ้าน เจ้าของบ้านมองดูชายแปลกหน้าคนนั้น หายไปทางหลังบ้าน จึงกลับเข้าบ้านด้วยความตกใจ เรียกคนรับใช้มาค้นหาชายแปลกหน้า ค้นหากันจนทั่วบ้านก็ไม่พบใคร และไม่มีใครเห็น เศรษฐีเจ้าของบ้านระลึกถึงเหตุการณ์ด้วยความหนักใจ ต่อมาภรรยาเศรษฐีได้ตั้งครรภ์ สามีภรรยาก็เกิดความดีอกดีใจ คิดว่าจะได้ลูกสืบสกุลแล้ว แต่เมื่อนึกถึงเหตุการณ์ที่ชายแปลกหน้าบอกว่าจะมาทวงหนี้ เศรษฐีก็หวั่นใจมากขึ้น และเมื่อภรรยาตั้งครรภ์นั้น ร่างกายก็อ่อนแอ สามวันดีสี่วันไข้ ต้องเฝ้าพยาบาลรักษา เสียค่าหมอค่ายาไปเท่าไหร่ ถ้าเป็นคนธรรมดาก็ต้องบอกว่าแย่แล้ว แต่ทว่าเศรษฐีมีกำลังทรัพย์ ส่งเสริมกำลังใจอยู่ จึงไม่สู้วิตกมากนักในเรื่องค่าใช้จ่ายในการรักษาภรรยาของตน ด้วยคิดว่าลูกนั้นเป็นสมบัติอันยิ่งใหญ่กว่าทรัพย์ทั้งปวง เพราะลูกนั้นปกครองสมบัติได้ เศรษฐีเลี้ยงดูทนุถนอมลูกในท้องด้วยความเหนื่อยยาก ด้วยความเสียสละ และด้วยความหนักใจ นับตั้งแต่เด็กเกิดในท้อง ก็ต้องจ่ายเงินเป็นจำนวนมาก เมื่อเด็กเกิดมาแล้ว ก็สู้ถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดู บุตรด้วยความรักความเมตตา แม้เด็กจะสามวันดีสี่วันไข้ พ่อแม่ก็กลับทวีความรักความสงสารขึ้นมากมาย จนเด็กเจริญวัยขึ้นตามวันตามคืน กำลังวังชาก็แข็งแรง ประกอบด้วยอนามัยดี นิสัยชอบเที่ยว ชอบคบเพื่อน ชอบออกนอกบ้าน ด้วยความรักของบิดามารดา จึงมีการใช้จ่ายเกินขอบเขต พ่อแม่ก็ไม่ว่าอะไร เพราะฐานะของตน พอที่จะมีให้ลูกใช้ได้ จนอยู่มาวันหนึ่ง เด็กคนนั้นเกิดขัดใจกับเพื่อนนักเรียนบ้านใกล้เรือนเคียง เด็กที่ถูกตามใจจนเคยตัว ได้เอามีดแทงเพื่อนจนอาการสาหัส พ่อแม่ต้องกลบเรื่องร้ายให้กลายเป็นเรื่องดี ด้วยเงินจำนวนมาก เด็กคนนี้ได้ก่อกรรมทำเข็ญให้พ่อแม่ต้องตามใช้หนี้ ระงับเหตุการณ์อยู่เสมอๆ ทำให้เกิดชอกช้ำระกำใจอย่างหนัก เมื่อเติบโตขึ้น อายุมากขึ้น การใช้จ่ายก็มากขึ้นเป็นเงาตามตัว กาลเวลาผ่านไปจนท่านผู้เป็นบิดา มีอายุเจ็ดสิบปีเศษ ผู้เป็นมารดาได้จินตนาการถึงฐานะของตนว่า ลูกชายอายุได้ยี่สิบปีเศษแล้ว ตัวเราก็อายุเจ็ดสิบปีเศษแล้ว นับว่าชรามาก ลูกชายตั้งแต่เกิดมา ไม่เคยนำเงินเข้าบ้านเลย แม้แต่นิดเดียว มีแต่ขนเงินออกจากบ้าน ใช้จ่ายเลี้ยงเพื่อนฝูง เล่นการพนัน ใช้เวลาให้หมดไปกับอบายมุข คำตักเตือนของบิดามารดาก็ไม่ได้ผล กลับขึ้นเสียงขู่ตะคอกเอาเสียอีก เมื่อพ่อแม่ระลึกถึงความหัวดื้อของลูก สุดปัญญาเข้า ก็หลั่งน้ำตาออกมา เป็นน้ำตาแห่งความทุกข์ใจเป็นที่สุด บิดามารดาปรึกษากันว่า ดูเถิด ลูกเรา เราให้เงินทองใช้สบาย ไม่ได้คิดอ่านอะไร เมื่อเราเผลอกลับเป็นคนมือไวใจเร็ว ชั่วเวลายี่สิบปีนี้ เงินในธนาคารของเราเจ็ดสิบหมื่นก็หมด เครื่องทองเครื่องเพชร ตลอดจนที่ดินก็หมด บัดนี้เราจวนจะหมดตัวแล้ว เหลือสมบัติเพียงเงินสองพันเหรียญเท่านั้น เมื่อเงินก้อนนี้หมด เราจะทำอะไรกิน ร่างกายก็แก่เฒ่าลงทุกวัน ทั้งสามีภรรยาอึดอัดตันใจ ต่างคนต่างร้องไห้ปรับทุกข์กับน้ำตา แต่แล้วในที่สุด สามีก็เกิดความคิดขึ้นมาได้ว่า ชายแปลกหน้าที่มาบอกว่าจะมาทวงหนี้เรา คงเป็นพวกสัมภเวสีหรือปีศาจ มาเกิดเป็นลูกของเรานั่นเอง ตั้งแต่ได้ลูกคนนี้ ไม่มีอะไรเจริญขึ้นเลย มีแต่หายนะจนจะหมดตัวอยู่แล้ว แล้วคิดแก้ไขด้วยปัญญาต่อไปว่า สมบัติของเราทั้งหมดนี้ เจ้าลูกชายคงผลาญต่อไปอีก และสมบัติของเราทั้งหมดนี้ คงจะเป็นสมบัติของเวรกรรม ตกเป็นของลูกชายเราเป็นแน่แท้ ตัวเราหมดสิทธิ์เสียแล้ว เราจะได้สมบัติที่เหลือโดยวิธีเดียวคือ ด้วยการขอคืนเท่านั้น เมื่อคิดได้ดังนั้น ผู้เป็นบิดาได้รวบรวมเงินทั้งหมดประมาณ สองพัน เหรียญ ลงในบัญชี พอได้โอกาสก็เรียกลูกชายมาชี้แจงว่า บัดนี้เรายากจนลง แม่เจ้าก็แก่ลงทุกวัน พ่อก็หมดกำลังทำมาค้าขาย เพราะอายุมากแล้ว ตัวลูกก็ไม่ประกอบการงานแต่อย่างใด เอาแต่ใช้เงินหาความสำราญ คบเพื่อนฝูง เกะกะระลาน เสียแต่เงินทอง สมบัติในบ้าน เจ้าก็ลักไปจำนำจำนอง เสียจนหมดสิ้น สมบัติที่เหลืออีกประมาณ สองพัน เหรียญนี้ ลูกอย่าเอาเลย ขอให้ยกเป็นกรรมสิทธิ์พ่อกับแม่เถิด พ่อและแม่จะได้เอาไว้กินก่อนจะถึงเวลาตาย ลูกชายได้ฟังดังนั้น ก็มิได้โต้แย้ง คิดว่าเมื่อเงินยังเป็นของพ่อแม่ เราก็ยังมีโอกาสได้ใช้อยู่นั่นเอง จึงลงลายมือชื่อยกสมบัติที่เหลือให้กับพ่อแม่ของตน เป็นเรื่องน่าประหลาดนัก ในคืนนั้น ลูกเศรษฐีไม่ออกจากบ้าน แม้เพื่อนฝูงมาชวนก็ไม่ยอมไป หน้าตาที่เคยผ่องใส ก็กลับเศร้าหมอง ไม่ใส่ใจในอาหารการบริโภค เข้านอนตั้งแต่หัวค่ำ รุ่งเช้าก็ยังไม่ตื่น จนตะวันขึ้นสาย พ่อแม่เห็นผิดสังเกต เข้าไปปลุกในห้องนอน จึงรู้ว่าลูกชายของตนตายไปแล้ว เมื่อจัดงานศพลูกชายเรียบร้อย เศรษฐีจึงเล่าให้ภรรยาฟังว่า เมื่อก่อนเราเคยเป็นหนี้ลูกคนนี้ ชาตินี้เขาจึงตามมาทวงด้วยวิธีล้างผลาญ ชายแปลกหน้าเมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปีก่อนนั้น คือลูกเราคนนี้แหละ มันมาบอกให้เรารู้ล่วงหน้า แต่เราก็ไม่เฉลียวใจ เพราะไม่เคยกู้หนี้ยืมสินใคร มาในชาตินี้เราควรอโหสิกรรมกันเสียที อย่าตามล้างตามผลาญกันต่อไปอีกเลย เมื่อลูกมาตายเสียเช่นนี้ ก็แสดงว่าหมดหนี้กันแล้ว ไม่มีหนี้เวรหนี้กรรมกันต่อไปอีก เมื่อพูดกันดังนั้น ทั้งคู่ก็ร้องไห้รันทดต่อเวรกรรมของตัว นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ก็ตั้งหน้าตั้งตา บำเพ็ญบุญกุศล หลีกเลี่ยงบาป บำเพ็ญบุญตราบชั่วชีวิต เรื่องนี้ก็แสดงให้เห็นว่า ลูกที่เกิดมาด้วยอาการเช่นนี้ เท่ากับว่าเกิดมาทวงหนี้ ส่วนลูกบางคนเกิดมา อุตสาหะประกอบอาชีพเลี้ยงดูบิดามารดาของตน โดยชอบธรรม ไม่ให้ผู้มีพระคุณของตน ต้องเดือดร้อน ลูกอย่างนี้เท่ากับเกิดมาใช้หนี้บิดามารดาของตน โบราณอาจารย์ท่านกล่าวว่า ธรรมชาติแห่งการมีบุตรธิดา ถ้ามองตามทัศนะของกฎแห่งกรรมแล้ว ก็คือการเปิดหน้าบัญชีของลูกหนี้ เจ้าหนี้ขึ้นมา สะสางกันอีกวาระหนึ่ง กุศลกรรม และอกุศลกรรมในอดีต ล้วนเป็นเหตุปัจจัยให้ชีวิต ต้องเวียนว่ายมาพบกันอีก ตามกระแสของวิบากกรรม มาเป็นพ่อแม่ลูกกัน ตามกรรมดีกรรมชั่ว ที่แต่ละคนได้ก่อให้เกิดความสัมพันธ์กันมาแต่อดีต บุตรธิดาบางคนเกิดมาทวงหนี้ก็ต้องทำตัวดื้อรั้นอวดดี ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายเสียหาย จนบิดามารดาไม่มีความสุขตลอดเวลา ส่วนบุตรธิดาที่เกิดมาใช้หนี้ บุญคุณที่ติดค้างกันอยู่ในภพก่อนๆ ก็มีความกตัญญูกตเวที ว่านอนสอนง่าย เป็นที่พึ่งทางกาย และใจของบิดามารดา นำความปลื้มปิติ และความภาคภูมิใจมาให้บิดามารดา มีความสุข ความอิ่มเอิบใจเสมอ เรื่องเจ้ากรรมนายเวรนี้ ผู้มีความเห็นชอบประกอบด้วยสัมมาปัญญา ย่อมไม่ประมาทว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี และไม่เห็นเป็นเรื่องเหลวไหล ไม่มีเหตุผล ทุกคนต่างมีภพชาติมานับไม่ถ้วน ในอดีตต่างก็ทำกรรมทั้งดี และไม่ดีไว้นับไม่ถ้วน ในภพชาติทั้งหลายเหล่านั้น เจ้ากรรมนายเวรที่ได้เคยไปล่วงเกิน เบียดเบียนทำร้ายไว้ ก็ย่อมมีไม่น้อย เช่นเดียวกับผู้มีพระคุณ ก็ไม่มีน้อยเช่นกัน ชาตินี้แม้ไม่อาจจะล่วงรู้ได้ว่า เป็นใครต่อใครบ้าง แต่ก็พึงยอมรับว่ามีอยู่ ทั้งในภพภูมิ ที่พ้นความรู้เห็น ของผู้ไม่มีความสามารถ และทั้งที่อยู่ในภพภูมิเดียวกันกับเราทั้งหลายนี้ พระท่านจึงสอนว่า เมื่อจะขอโทษท่านผู้เป็นเจ้ากรรมนายเวร ก็พึงทำเช่นเดียวกัน กับเมื่อจะตอบแทนท่านผู้ที่มีพระคุณ คือทำบุญ ทำกุศล ด้วยความตั้งใจจริงที่จะอุทิศให้ แม้ว่าจะอยู่ต่างภพภูมิกัน ให้ด้วยความสำนึก ความผิดพลาด ที่ตนอาจได้กระทำแล้วต่อใครๆ และให้ด้วยความสำนึกในพระคุณ ที่ได้รับจากผู้มีพระคุณทั้งหลายน้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆในการดำเนินชีวิต ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาของข้อมูลดีๆ ที่ได้นำธรรมะและคำสอนมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานและสะพานบุญแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่าน ให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ